จังหวัดชุมพรประตูสู่ภาคใต้ จังหวัดที่ได้ชื่อว่ามีกาแฟพันธุ์โรบัสต้าที่ดีที่สุด ปลูกมากที่สุด และมีผู้ผลิตที่ได้รับความนิยมหลากหลายกลุ่ม เช่นกาแฟเขาทะลุ กาแฟเอสที กาแฟชุมพร และกาแฟถ้ำสิงห์ชุมพร นอกจากนี้ยังมีสินค้า จี ไอ เกษตร ที่ได้ขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ คือกาแฟเขาทะลุ ด้วยศักยภาพทำให้จังหวัดชุมพรได้รับการขนานนามว่ามหานครแห่งโรบัสต้า
เพราะว่าจังหวัดชุมพรถือได้ว่าเป็นจังหวัดที่เป็นแหล่งปลูกกาแฟที่กาแฟโรบัสต้าที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ เรามีผลผลิตกาแฟที่ดีที่สุด เรามีสภาพภูมิประเทศที่เหมาะสมที่สุดในการผลิตกาแฟโรบัสต้า ถามว่าโรบัสต้ามีจุดเด่นยังไงนะคะ มีความเข้มข้นนะคะ แล้วก็ คุณภาพ ที่ดี นะคะ กาแฟโรบัสต้าชุมพรถือได้ว่าความเข้มข้น ให้คิดว่าเข้มเหมือนคนใต้ เป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์เป็นสินค้าอัตลักษณ์ของจังหวัดชุมพรนะคะ
ด้วยเหตุนี้พาณิชย์จังหวัดชุมพรจึงเดินหน้าส่งเสริมต่อยอดเพิ่มมูลค่าสู่ตลาดสากลสู่ตลาดอาเซียน
เราพยายามจะส่งเสริมสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับกาแฟโรบัสต้าของเราไม่ว่าจะเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มในการต่อยอดให้กับผู้ประกอบการหรือเกษตรกรในการพัฒนาสู่ความเป็นบาริสต้าสู่ตลาดสากล เรามีการจัดจำหน่ายและมีการประมูลกาแฟผ่านสื่อออนไลน์ ซึ่งหมายความว่าทั่วโลกสามารถเห็นกาแฟของเราเห็นคุณภาพกาแฟของเราสู่ตลาดสากลและสู่ตลาดอาเซียนได้ค่ะ
และสิ่งสำคัญที่ทำให้กาแฟคุณภาพ คือความพิถีพิถันตั้งแต่กระบวนการการปลูก กระบวนการการเก็บเกี่ยว และกระบวนการการแปรรูป อย่างเช่นที่สวนนินเขียว ที่ให้ความสำคัญทุกขั้นตอน
กาแฟของเราเนี่ยเราเริ่มต้นจากการ เลือกพันธุ์มาเสียบยอด ครับเพราะว่าการเสียบยอดเนี่ยมันจะทำให้เราจัดการในการโปรเซสง่ายการเอามาสีก็ง่ายเก็บก็ง่ายสีก็เหมือนกัน มันจะทำให้เราง่ายถ้าต้นไหนที่ว่าเราได้พันธุ์ไม่ดีเราก็สามารถสลับเปลี่ยนยอดให้เป็นพันธุ์ดีทั้งหมดได้ครับ การคัดเลือกเมล็ดในวันนี้หนึ่งเนี่ย สายพันธุ์โรบัสต้าเนี่ยมันมีราสนิม ราสนิมหรือว่าไอราน้ำค้างเนี่ยเราก็ต้องคัดพันธุ์ที่มีภูมิต้านทานต่อราสนิม ครับราสนิมแล้วก็ดูในแปลงต้นไหนที่มันมีภูมิต้านทานดีเราก็เอามาเสียบยอดครับ
คุณบำรุงยังเปิดเผยถึงการเอาใจใส่ ในทุกเมล็ดเพื่อคุณภาพของกาแฟ
ครับ เก็บเฉพาะลูกที่เป็นเชอรี่สีแดงเข้มเท่านั้น ครับเพราะว่ามันต้องสุกที่ระยะพอดีที่สุด ครับเรามีการควบคุมจัดการและหลังจากนั้น เราก็เอามาเข้าโรง เอามาล้างน้ำสะอาดประมาณสามรอบ ครับหลังจากนั้นเราก็ทีนี้จะทำ process อะไรล่ะ อ่าก็ถ้าเป็น dry process เราล้างเสร็จ เราก็มาคัดเม็ดที่ไม่ดีลอยน้ำที่ไม่ดีทิ้งเป็นรอบและก็มาตากได้เลย ไอ้นั่นเป็น dry process แล้วก็ wash process wash process ของเราก็ เป็นมาตรฐานโลกอยู่แล้วเมื่อเรามาเราก็ล้างคัดลูกเสียทิ้งลอยน้ำทิ้งและก็ใส่เครื่องสีสด และก็ล้างน้ำและตาก แล้วก็มี process หนึ่ง honey process honey process ของเราก็คือ เก็บมา ล้างคัดเม็ดดีออกแล้วก็สี สีออกเป็นเมือกทั้งเมือกเราก็ตากเลยเราไม่ล้างครับก็สาม process บนโลกทำอยู่
และนี่คือจังหวัดชุมพร จังหวัดที่ผลิตโรบัสต้าอันดับหนึ่งของประเทศไทย อนาคตพร้อมเดินหน้าขยายตลาดสู่อาเซียน ธีรพัฒน์เทียมแท้ถ่ายภาพ สุรชัยส้มเกลี้ยง ทีมข่าว NBT South รายงานจากจังหวัดชุมพร